เรียนอาจารย์ที่เคารพค่ะ วันนี้นะคะพวกหนูก็จะมารายงานเกี่ยวกับการฝึกปฏิบัติงานภาคสนามผลัดที่หนึ่งที่โรงพยาบาลพนัสนิคมนะคะ โดยมีสมาชิกทั้งหมด สาม คนค่ะ ก็คือนางสาวกิติยากรภาคสิริ นางสาวภัคคุณีอินทิสอน และดิฉันนางสาวศิรชยาไพศาลค่ะ ค่ะ พวกเราทั้งสามคนนะคะ ก็มาฝึกงานที่โรงพยาบาลพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ ฝึกงานที่แผนกทันตกรรมของทางโรงพยาบาลพนัสนิคมนะคะ ก็ในช่วงระยะเวลาในการฝึกปฏิบัติงานเนี่ยก็อยู่ที่บ้านพักผู้เข้าฝึกอบรมของทางโรงพยาบาลที่จัดไว้ให้ค่ะ ค่ะ กิจกรรมต่างๆนะคะ พวกหนูก็ได้มีการเรียนรู้มากมาย เช่นการให้ทันตสุขศึกษารายกลุ่มหน้าคลินิกทันตกรรม การให้ทันตสุขศึกษารายกลุ่มในชมรมผู้สูงอายุค่ะ การให้ทันตสุขศึกษารายกลุ่มในผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง การให้ทันตสุขศึกษารายกลุ่มแล้วก็ทาฟลูออไรด์วานิชให้แก่เด็กในคลินิกเด็กดีนะคะ การให้ทันตสุขศึกษาแก่ผู้ป่วยที่ตั้งครรภ์ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีการปฏิบัติงานในคลินิกทันตกรรมในการทำหัตถการต่างๆด้วยค่ะ การตรวจสุขภาพช่องปากของเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลนะคะ การออกหน่วยให้บริการทางทันตกรรมในโรงเรียนค่ะ แล้วก็มีการออกหน่วยเยี่ยมบ้านกับทีมสหวิชาชีพของโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งพวกเราก็ได้ไปออกเยี่ยมบ้านเยี่ยมบ้านมาทั้งหมด เจ็ด รายด้วยกันค่ะ วันนี้พวกหนูก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับแผนการดูแลสุขภาพของผู้ป่วย สอง รายนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงกันก่อนดีกว่าค่ะ ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็น สี่ กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวได้บ้าง ไม่มีภาวะสับสน กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวได้บ้าง แต่ว่ามีภาวะสับสนนะคะ ซึ่งสองกลุ่มนี้เนี่ยจัดเป็นผู้ป่วยติดบ้านค่ะ ต่อมานะคะ กลุ่มที่เคลื่อนไหวเองไม่ได้ ติดเตียงค่ะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็เป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวเองไม่ได้ เจ็บป่วยรุนแรงถึงขั้นอยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตได้เลยค่ะ ซึ่งสองกลุ่มสุดท้ายนะคะ จัดอยู่ในกลุ่มของผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำ care plan ค่ะ ซึ่ง care plan เนี่ยก็หมายถึงแผนการพยาบาลดูแลสุขภาพของผู้ป่วยแบบเป็นรายบุคคลค่ะ ซึ่งวิธีการทำ care plan เนี่ย อันดับแรกนะคะ เราต้องหาประเด็นประหาประเด็นปัญหาการดำรงชีวิตค่ะ จากนั้นก็ประเมินแยกประเภทของผู้ป่วย ตรวจสอบแนวคิดและความต้องการของผู้ดูแลก็ตัวผู้ป่วยเองนะคะ จากนั้นก็จะมากำหนดเป้าหมายตามสภาพและก็ความเร่งด่วนของตัวผู้ป่วยค่ะ แล้วก็จะมานำเป็นวางแผนการดูแลผู้ป่วยอย่างเป็นระบบนะคะ โดยในการเยี่ยมบ้านครั้งนี้นะคะ เราใช้แบบสัมภาษณ์และแบบตรวจสุขภาพทั้งหมด สอง แบบด้วยกันค่ะ ก็คืออันแรกก็คือเป็นแบบสัมภาษณ์และแบบตรวจสุขภาพช่องปาก ในรายงานการสำรวจสภาวะสุขภาพช่องปากแห่งชาติครั้งที่ แปด โดยพวกเราได้มีการมาประยุกต์ใช้เอานะคะ แบบที่สองก็คือแบบประเมินความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวันหรือว่า Barthel เอ ดี แอล ค่ะ ค่ะ มาดูที่ผู้ป่วยรายที่หนึ่งของเราเลยนะคะ ผู้ป่วยรายที่หนึ่งเนี่ยเป็นผู้ป่วยชายไทย อายุ แปดสิบ ปี มีลูกสาวเป็นผู้ดูแลค่ะ สวัสดิการของผู้ป่วยนะคะ ก็คือใช้สิทธิ์สามสิบบาท หรือว่าบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้านั่นเองค่ะ พฤติกรรมการแปรงฟันของผู้ป่วยนะคะ ก็คือจะมีการทำความสะอาดช่องปากด้วยการบ้วนน้ำนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการใช้อุปกรณ์เสริมอื่นๆในการทำความสะอาดช่องปากเลยค่ะ ข้อมูลด้านสุขภาพนะคะ อดีตเนี่ยผู้ป่วยเคยเป็นโรควัณโรคค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะรักษาหายแล้ว แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีโรคประจำตัวก็คือโรคโรคหลอดเลือดสมองตีบค่ะ ก็มีการทานยาประจำนะคะ ก็โรคนี้เนี่ยทำให้เป็นสาเหตุของการติดเตียงด้วยค่ะ ค่ะ ซึ่งมาพอมาประเมินด้วยแบบคัดกรอง Barthel เอ ดี แอล นะคะ ก็พบว่าผู้ป่วยเนี่ยมีคะแนนทั้งหมด สี่ คะแนนค่ะ ซึ่งจัดเป็นกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงนะคะ กิจวัตรประจำวันของผู้ป่วยค่ะ ช่วงเช้านะคะ ผู้ดูแลเนี่ยก็จะเช็ดตัวแล้วก็ล้างหน้าให้แก่ผู้ป่วย ป้อนอาหารให้แก่ผู้ป่วย แล้วก็ทำกายภาพบำบัดค่ะ ส่วนช่วงเที่ยงนะคะ ผู้ดูแลก็จะป้อนอาหารกลางวันให้แก่ผู้ป่วย แล้วก็ปรับเตียงให้ผู้ป่วยได้นอนพักผ่อนนะคะ พอมาช่วงเย็นผู้ดูแลเนี่ยก็จะป้อนอาหารเย็นให้แก่ผู้ป่วย ทำกายภาพบำบัดให้แก่ผู้ป่วย แล้วก็เช็ดตัวล้างหน้าแล้วก็นำผู้ป่วยเข้านอนค่ะ ซึ่งเมื่อตรวจสุขภาพช่องปากของผู้ป่วยแล้วนะคะ ก็พบว่าผู้ป่วยเนี่ยเหลือฟันในช่องปากทั้งหมด หก ซี่ค่ะ แบ่งเป็นฟันปกติ สาม ซี่ แล้วก็ฟันที่ผุเหลือแต่รากฟัน สาม ซี่ นอกจากนี้ก็ยังพบคราบขาวบนลิ้นของผู้ป่วยด้วยนะคะ พอมาสรุปเป็นปัญหาจากการตรวจสุขภาพของผู้ป่วยรายที่หนึ่งนะคะ ก็พบว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ผู้ป่วยมีฟันเหลืออยู่ในช่องปากเพียงหกซี่ พบอาการปากแห้ง มีปัญหาด้านการกลืน แล้วก็การเคี้ยวนะคะ พบคราบบนลิ้น มีการสำลัก แล้วก็พบเหงือกอักเสบ แล้วก็มีเลือดออกเป็นบางจุดค่ะ พฤติกรรมการทำความสะอาดช่องปากของผู้ป่วยนะคะ ก็คือผู้ดูแลเนี่ยจะให้ผู้ป่วยบ้วนน้ำเป็นหลังทานอาหารเสร็จค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีการใช้อุปกรณ์เสริมในการทำความสะอาดช่องปากด้วยนะคะ และจากการสัมภาษณ์ผู้ดูแลเพิ่มเติมค่ะ ก็พบว่าผู้ดูแลเนี่ยไม่เคยทำความสะอาดช่องปากให้แก่ผู้ป่วยเลย จะให้ผู้ป่วยบ้วนน้ำแทนบ้วนน้ำหลังอาหารค่ะ แล้วก็ผู้ดูแลเนี่ยต้องการความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพช่องปากของผู้ป่วยมากขึ้น แล้วก็ไม่ทราบถึงผลกระทบต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อตัวผู้ป่วยหากไม่ได้รับการดูแลที่ถูกต้องค่ะ
สำหรับแนวทางการดูแลสุขภาพช่องปากของผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงรายที่หนึ่งนะคะ พวกเรานะคะก็ได้เสนอการดูแลสุขภาพช่องปากของผู้ป่วย ด้วยวิธีต่างๆ ดังนี้นะคะ หนึ่ง ก็คือการเช็ดช่องปากด้วยผ้าชุบน้ำก่อนการแปรงฟันค่ะ เพื่อกำจัดเศษอาหารชิ้นใหญ่ที่ตกค้างที่อยู่ในช่องปากนะคะ สอง ก็คือนวดใบหน้าแล้วก็ลิ้นค่ะ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วก็อ้าปากได้ดีขึ้นค่ะ สาม นะคะ ใช้แปรงเด็กค่ะ เพราะว่ามีขนาดกระทัดรัดค่ะ เข้าถึงได้ง่าย แม้อ้าปากได้น้อยค่ะ สี่ นะคะ ใช้ยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์ค่ะ เพื่อส่งเสริมแล้วก็ป้องกันโรคฟันผุนะคะ เลือกชนิดสำหรับเด็กนะคะ เพราะว่าทำให้เกิดฟองน้อยค่ะ ลดการสำลักนะคะ ห้า นะคะ แปรงลิ้นแล้วก็ฟันค่ะ เพื่อกำจัดคราบจุลินทรีย์ค่ะ ควบคุมโรคฟันผุแล้วก็โรคเหงือกนะคะ ห้า นะคะ ใช้น้ำยาบ้วนปากคลอเฮกซิดีนค่ะ ฉีดพ่นทั่วฟัน เหงือกแล้วก็ลิ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ ทาเจลหล่อลื่นสูตรน้ำหรือว่า เค วาย เจลค่ะ เพื่อลดความรู้สึกปากแห้งหลังการแปรงฟันนะคะ ค่ะ พวกเรานะคะจึงได้สรุปแผนการพยาบาลดูแลสุขภาพช่องปากของผู้ป่วยดังนี้นะคะ กิจกรรมของเรานะคะ จะเป็นการนวดใบหน้าแล้วก็ลิ้นค่ะ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วยอ้าปากค่ะ จะทำก่อนการแปรงฟันทุกครั้งนะคะ แล้วก็มีการเช็ดช่องปากนะคะ เพื่อขจัดเศษอาหารชิ้นใหญ่ค่ะ ทำก่อนการแปรงฟันทุกครั้งค่ะ แปรงลิ้นแล้วก็แปรงฟันนะคะ ด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์สำหรับเด็กค่ะ ทำทุกวันหลังอาหารเช้าค่ะ ทาเจลหล่อลื่นสูตรน้ำนะคะ บนริมฝีปากค่ะ ทำทุกวันหลังแปรงฟันนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นน้ำยาบ้วนปากคลอเฮกซิดีนค่ะ ทำทุกวันหลังอาหารเย็นค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างกิจกรรมรายวันกับเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาวนะคะ กิจกรรมรายวันของเรามีดังนี้นะคะ นวดใบหน้าแล้วก็ลิ้น เช็ดขจัดเศษอาหาร แปรงฟันด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ ทาเจลหล่อลื่นสูตรน้ำ ใช้น้ำยาบ้วนปากคลอเฮกซิดีนนะคะ เป้าหมายระยะสั้นของเรานะคะ จะต้องประสบผลสำเร็จภายใน สอง สัปดาห์ค่ะ ซึ่งผู้ป่วยของเรานะคะ จะต้องมีช่องปากที่สะอาดอยู่ในระดับปานกลางถึงดีค่ะ แล้วก็เหงือกไม่อักเสบค่ะ ส่วนเป้าหมายระยะยาวนะคะ จะต้องสำเร็จภายใน หนึ่ง ปีค่ะ ผู้ป่วยนะคะ จะต้องตรวจไม่พบร่องลึกปริทันต์ค่ะ ไม่มีอาการปากแห้ง ไม่เกิดปอดอักเสบจากการสำลัก และจำนวนครั้งที่ต้องเข้ารับการบำบัดฉุกเฉินจากปัญหาในช่องปากเท่ากับศูนย์ค่ะ ซึ่งจากการที่เราไปลงเยี่ยมบ้านนะคะ เราก็ได้ทราบปัญหาเบื้องต้นค่ะ พวกเราจึงได้เพิ่มความรู้แล้วก็ฝึกทักษะจนนำไปสู่การปฏิบัติจริงให้กับผู้ดูแลค่ะ ซึ่งกิจกรรมของเรานะคะ ก็คือการให้ทันตสุขศึกษาแก่ผู้ดูแลค่ะ แล้วก็มีการฝึกปฏิบัติในโมเดล แล้วก็การทำความสะอาดช่องปาก แล้วก็อุปกรณ์เสริมในโมเดลด้วยค่ะ และผู้ป่วยรายที่สองนะคะ เป็นผู้ป่วยหญิงไทยค่ะ อายุ เก้าสิบเอ็ด ปี มีน้องสาวแล้วก็ลูกสาวเป็นผู้ดูแลค่ะ สวัสดิการของสุข สวัสดิการสุขภาพนะคะ เป็นสิทธิข้าราชการหรือข้าราชการบำนาญค่ะ ซึ่งผู้ป่วยรายนี้นะคะ ผู้ป่วยรายนี้ค่ะ จะใส่ฟันเทียมถอดได้ทั้งปากค่ะ ผู้ดูแลนะคะ จะเป็นคนทำความสะอาดช่องฟันเทียมให้ค่ะ โดยใช้ยา โดยใช้แปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันในการทำความสะอาดค่ะ ข้อมูลด้านสุขภาพของผู้ป่วยนะคะ ได้แก่ โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันใน ในเลือดสูง โรคพาร์กินสันค่ะ และสาเหตุที่ผู้ป่วยรายที่สองติดเตียงค่ะ เนื่องจากว่าประสบอุบัติเหตุลื่นล้มค่ะ ทำให้สะโพกร้าวค่ะ คุณหมอจึงแนะนำไม่ให้ผู้ป่วยเคลื่อนไหวร่างกายค่ะ และจากแบบประเมินความสามารถในการดำรงชีวิตประจำวันนะคะ ผลคะแนนรวมของผู้ป่วยรายนี้คือ เก้า คะแนนค่ะ จัดว่าผู้ป่วยรายนี้เป็นผู้ป่วยติดบ้านนะคะ และกิจวัตรประจำวันของผู้ป่วยนะคะ ในช่วงเช้าค่ะ ผู้ดูแลนะคะ จะเป็นคนอาบน้ำแล้วก็ใส่ฟันปลอมให้ผู้ป่วยค่ะ หลังจากนั้นก็แต่งตัวแล้วก็ใส่ผ้าอ้อม แล้วก็อุ้มผู้ป่วยมาไว้ที่เตียงค่ะ จากนั้นก็รับประทานอาหารค่ะ ซึ่งผู้ดูแลนะคะ จะเป็นคนนำอาหารมาไว้ที่เตียงค่ะ แล้วก็คอยดูแลแล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วยอยู่ค่ะ ส่วนช่วงเที่ยงนะคะ ผู้ป่วยก็รับประทานอาหารเองโดยมีญาตินะคะ เป็นคนนำอาหารมาไว้ให้ค่ะ แล้วก็ให้ผู้ป่วยพักผ่อน แล้วก็หากิจกรรมต่างๆให้ผู้ป่วยทำค่ะ แล้วก็ช่วงเย็นนะคะ ผู้ป่วยก็รับประทานอาหารเองเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่ามีผู้ดูแลนะคะนำอาหารมาไว้ให้ แล้วก็ดูแลช่วยเหลือตลอดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ล้างหน้าถอดฟันปลอม แล้วก็เช็ดช่องปากให้แก่ผู้ป่วยค่ะ ก่อนนำผู้ป่วยเข้านอนนะคะ
ค่ะต่อมาจะเป็นแบบตรวจสุขภาพช่องปากของผู้ป่วยนะคะ จากการตรวจสุขภาพช่องปากของผู้ป่วยพบว่าผู้ป่วยรายนี้นะคะ ไม่มีฟันเหลืออยู่ในช่องปากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพแสดงสุขภาพช่องปากของผู้ป่วยติดเตียงรายที่สองนะคะ เราจะตรวจพบได้ว่าบริเวณฟันหลังของฟันปลอมนะคะ มีคราบจุลินทรีย์เล็กน้อยค่ะ สรุปปัญหาจากการตรวจสุขภาพช่องปากของผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงรายที่สองนะคะ ก็คือไม่พบฟันเหลืออยู่ในช่องปากเลยค่ะ แล้วก็ใส่ฟันปลอมชนิดถอดได้ทั้งปาก ฟันปลอมสึกจากการทำงานมานานกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ พบคราบจุลินทรีย์บริเวณฟันหลังของฟันด้านแก้มค่ะ แล้วก็ผู้ดูแลทำความสะอาดฟันปลอมโดยใช้แปรงสีฟันขนนุ่มปานกลาง ร่วมกับยาสีฟันทำความสะอาดฟันปลอม และนำฟันปลอมแช่น้ำไว้โดยไม่ทราบปริมาณน้ำที่แช่ค่ะ จากการสัมภาษณ์ผู้ดูแลเพิ่มเติมนะคะ ทำความสะอาดช่องปากให้ผู้ป่วยเป็นประจำตอนเช้าค่ะ ทำความสะอาดโดยใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทั้งภายในและภายนอกช่องปากค่ะ ต้องการความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพช่องปากของผู้ป่วยมากขึ้น ไม่ทราบถึงผลกระทบต่างๆ ที่จะส่งผลกระทบต่อผู้ป่วย หากไม่ได้รับการดูแลที่ถูกวิธีค่ะ ต่อมาจะเป็นแนวทางการดูแลสุขภาพช่องปากของผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงรายที่สองนะคะ การเสนอการดูแลสุขภาพช่องปากของผู้ป่วยด้วยวิธีดังต่อไปนี้ค่ะ ก็จะมีเช็ดหรือว่าแปรงทำความสะอาดช่องปากนะคะ โดยจัดท่าทางและตำแหน่งของผู้ป่วยให้เหมาะสม เช่น ท่านั่งเพื่อป้องกันการสำลักค่ะ สอง ก็จะใช้แปรงขนนุ่มหรือผ้าสะอาด เช็ดบริเวณสันเหงือกกระพุ้งแก้มและลิ้นวันละสองครั้งเช้าเย็นค่ะ หากในหากผู้ป่วยสามารถปฏิบัติเองได้นะคะ แนะนำให้ฝึกปฏิบัติทำด้วยตนเองค่ะ การทำความสะอาดฟันปลอมนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง ถอดฟันปลอมให้ผู้ป่วยทุกครั้งขณะนอนหลับค่ะ สอง เตรียมภาชนะใส่น้ำไว้รองรับฟันปลอม เพื่อป้องกันการแตกหักของฟันปลอมขณะทำหล่นนะคะ สาม ใช้แปรงขนนุ่มร่วมกับน้ำสบู่อ่อนๆค่ะ แปรงทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมค่ะ สี่ หลังจากถอดฟันปลอมออกมาแล้ว ผู้ดูแลจะต้องแช่ฟันปลอมในน้ำสะอาดค่ะ โดยให้น้ำมีปริมาณท่วมฟันปลอมทุกครั้งค่ะ ต่อมาเป็นสรุปแผนการพยาบาลดูแลด้านสุขภาพของผู้ป่วยนะคะ กิจกรรมก็จะมีนวดใบหน้าและลิ้นค่ะ เวลาที่ทำก็คือก่อนแปรงฟันทุกครั้งค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมเช็ดหรือว่าแปรงทำความสะอาดช่องปากค่ะ เวลาที่ทำก็คือทำทุกวันหลังอาหารเช้าเย็นค่ะ กิจกรรมทาเจลหล่อลื่นสูตรน้ำ เค วาย เจลค่ะ บนริมฝีปาก เวลาที่ทำนะคะ ก็คือทำทุกวันหลังแปรงฟันค่ะ กิจกรรมทำความสะอาดฟันปลอมชนิดถอดได้ค่ะ ก็จะเป็นทำทุกวันหลังนำผู้ป่วยเข้านอนค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างกิจกรรมรายวันกับเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาวนะคะ กิจกรรมรายวันก็จะมีนวดใบหน้าและลิ้นค่ะ เช็ดแปรงทำความสะอาดช่องปากค่ะ ทาเจลหล่อลื่นสูตร เค วาย เจลค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดฟันปลอมชนิดถอดได้ค่ะ เป้าหมายระยะสั้นนะคะ ก็คือมีการทำความสะอาดช่องปาก เช่น การเช็ดสันเหงือก เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ส่งผลให้เหงือกแข็งแรงค่ะ แล้วก็ผู้ป่วยมีช่องปากสะอาดค่ะ ในกรณีที่ใส่ฟันปลอมให้อยู่ในระดับดีค่ะ เป้าหมายระยะยาวนะคะ ก็คือไม่มีคราบจุลินทรีย์บนฟันปลอมค่ะ ไม่เกิดปอดอักเสบจากการสำลัก แล้วก็จำนวนครั้งที่ต้องเข้ารับบริการบำบัดฉุกเฉินจากปัญหาช่องปากเท่ากับศูนย์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเพิ่มความรู้ฝึกฝนทักษะจนนำไปสู่การปฏิบัติจริงนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทันตสุขศึกษาแก่ผู้ดูแลค่ะ แล้วก็กิจกรรมฝึกปฏิบัติวิธีการทำความสะอาดช่องปากและฟันปลอมในโมเดลค่ะ การดูแลสุขภาพช่องปากของผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะคะ ไม่ได้เน้นที่ความสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าหัวใจหลักคือการประคับประคองเพื่อลดภาวะแทรกซ้อนจากสภาวะช่องปาก และจากไปอย่างไม่ทรมานค่ะ และทางนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์ทันตแพทย์หญิงจริยพรนิคมชัยประเสริฐค่ะ แล้วก็อาจารย์ทันตแพทย์การอัครวเมฆค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทันตบุคลากรแผนกทันตกรรมโรงพยาบาลพนัสนิคมทุกท่านค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ